สวัสดีครับ วันนี้เชฟชวนชิมจะพามาทำเกี๊ยวทอดอร่อยๆทานกัน เป็นเกี๊ยวหมูทอดที่ไส้ใช้หมู3อย่างในการทำนะครับ จะทำทานก็ได้ทำขายก็ดี หากพร้อมแล้วก็ไปลงมือทำกันเลยครับ
เริ่มดูที่หมูบดนะครับครึ่งกิโล ครึ่งกิโลนะครับแล้วก็จะเป็นหมูเด้งเดี๋ยวหลังจะมาทำสูตรหมูเด้งให้ชมกันนะฮะนี่ครึ่งกิโลเช่นกันนะครับ แล้วก็มาต่อที่มันหมูสับ2ขีดนำหมูบดลงไปเลยนะครับตามด้วยหมูเด้งลงไปครับ มันหมูสับ2ขีด รวมกันเป็นโล2นะครับแล้วก็นวดเลยครับ
นวดหมูของเราให้เข้ากันให้ดีกับรสชาติสูตรก็ตามที่ขึ้นไว้เลยนะครับ หากท่านผู้ชมมีเครื่องนวดก็จะสะดวกหน่อย
นะครับสังเกตดูว่าเราจะไม่ใส่แป้งมันนะครับสำหรับ สูตรไส้เกี๊ยวนะฮะ ว่าแป้งมันจะทำให้แข็งมากเพราะหมูเราเนี่ยเป็นหมูล้วนๆเลยนะมีแต่หมูนะฮะ จะทำให้แข็งมากนะฮะ เราเลยไม่ใส่แป้งมันกันนะครับแล้วก็จะมีการใส่ไข่ขาวลงไป ด้วยนิดนึงนะครับ รสชาติเข้ากันแล้วนะฮะเราก็จะ เหมือนเดิมเคล็ดลับ เติมน้ำแข็งนิดนึงนะฮะ พอน้ำแข็งเริ่มละลายหมดนะครับเราก็จะมาลงเป็นไข่ แล้วก็จะใส่เฉพาะไข่ขาวนะครับ ไข่ขาวลงไปเลยนะครับ นี่นะฮะส่วนตัวไข่แดงเราจะไว้ทา เกี๊ยวตอนที่เราห่อกันนะครับ แล้วก็นวดซ้ำเลยครับ เป็นการเพิ่มความนุ่มนะฮะรวมถึงให้ไส้รัดตัวการที่ใส่ไข่ขาวนะครับ น้ำมันงาลงไปเลยครับประมาณ1ช้อนชาลงไป พริกไทยพอประมาณนะครับประมาณ ครึ่งช้อนชานะครับ นี่นะฮะ แล้วก็นวดซ้ำอีกรอบนะครับ เราจะนำไส้นะฮะเข้าตู้เย็นให้เซ็ตตัวก่อนนะครับนี่นะครับประมาณนี้ ใส่ลงไปที่แผ่นเกี๊ยว ใช้ไข่แต้มนะครับ ด้านข้างเลยนะฮะ จับมุมพับเข้าหากันนะครับนี่นะครับ กด นี่นะครับ พลิกกลับมานะครับ แต้มสองมุม นะครับนี่นะฮะ น้ำมันเราร้อนปานกลางแล้วนะฮะแล้วก็ นำเกี๊ยวลงไปทอดเลยครับ อย่าลืมนะครับให้ใช้น้ำมัน ที่ร้อนปานกลางนะครับอย่าใช้น้ำมันร้อนจัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหมูจะไม่สุก เพราะว่าแผ่นเกี๊ยวเราเนี่ย สีจะขึ้นเร็วนิดนึง การทอดเกี๊ยวนะครับ ให้ใช้น้ำมันที่ มีความร้อนที่ปานกลาง แล้วก็มีคน ไปรอบๆนี้นะครับเพื่อให้น้ำมันเรามีความร้อนคงที่นะครับเมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับท่านผู้ชม ทำง่ายๆทำขายก็ ถือว่ากำไรดีมากเมนูนี้นะฮะ นี่นะฮะ พอสีเริ่ม จะเหลืองทองนี้นะ เร่งไฟนิดนึง แป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชม เร่งไฟเพื่อเพิ่มความกรอบให้กับแผ่นเกี๊ยวนะครับตอนนี้หมูเราสุกแล้วนะฮะลอยๆอย่างนี้คือสุกแล้วนะฮะ นี่นะครับ มีกระดาษซับน้ำมันนิดนึงนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวไปชมหน้าตาชัดๆกันครับก็จะเสิร์ฟคู่กับเป็นน้ำจิ้มบ๊วยกอหรือจะเป็นน้ำจิ้มไก่แบบไทยๆเราก็ได้นะครับนี่นะฮะ หน้าตาชัดก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ